สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆมา ตามความเรียกร้องของ FC นะครับผมว่า เมื่อไหร่จะปลูกแตงสักทีปลูกแตงน้อย แปลงเดิม หรือว่าแตงแปลงใหม่ก็ได้ปลูกใหญ่ๆกว่าเดิมนี่ครับ วันนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องการปลูกแตงนะครับ ใน แปลงเดิมก่อนนะครับ ผมเพราะว่าแปลงใหม่นั้น น้ำยังไม่เพียงพอยังไม่ตอบโจทย์นะฮะต้องรอระบบน้ำก่อนนะครับ อันนี้พูดถึงปลูกในแปลงเก่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนะครับ แต่วันนี้ก็อยากจะทำเพื่อให้ เป็นการศึกษาและก็เป็นแนวทางให้ กับพี่น้อง FC คนปลูกแตงของเกษตรกล้วยๆที่ติดตามเกษตรกล้วยๆอยู่วันนี้เกษตรกล้วยจะพา พ่อแม่พี่น้องมาดูครับ น้องแตง ของเกษตรกล้วยได้3วันแล้วครับ3วันนะครับ เราจะมาติดตามว่า แปลงเดิมนะฮะแปลงเดิมนะฮะร่องรอยของรุ่นพี่นะครับ ก็ยังอยู่นะฮะ แล้วรุ่นน้องที่ออกมานะฮะจะมีหน้าตาแบบไหนเราจะทำยังไงต่อนะครับ ก็ดูกันแบบละเอียดละเอียดในตอนนี้เลยครับ เห็นพี่น้อง FC หลายๆท่านว่าเดี๋ยวจะจดละ <laughs> จะจดละขั้นตอน จะตามเกษตรกล้วยมาใช้อะไรบ้างวิธีทำแบบไหนบ้าง ก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็นคลิปที่2ของการปลูกแตงกวาในแปลงเก่านะครับ ก็วันนั้นเรามาดูวิธีการปลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้เรามาติดตามว่าปลูกไปแล้ว3วันนะครับ แตงจะเกิดไหมนะครับ ในแปลงเก่าแล้วมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราจะทำยังไงให้เขาเติบโตนะฮะแล้วจะ ใส่ปุ๋ยอะไรใส่ยาอะไรแล้วมีวิธีป้องกันดูแลยังไง เดี๋ยว ตามเกษตรกล้วยมานะครับ เราไปมาคุยและดูภาพสดๆกับแตงกวา ที่ปลูกแล้วนะครับ เนี่ย2-3ฝั่งนะครับ5แปลงนะครับ มาดูกันครับ ก็เกษตรกล้วยให้ดูภาพมุมกว้างก่อนมุมสูงนะครับ ในแปลงเก่าเนี่ยครับ ก็ยังมี เถาของรุ่นที่แล้วรุ่นพี่ยังอยู่นะครับ มีร่องรอยความสำเร็จยังอยู่นะครับ แล้วก็ ดูระบบน้ำนะครับ ก็เป็นท่อน้ำหยด แบบเดิมนะครับ เมื่อเช้าเมื่อกี้นะครับเพิ่ง จ่ายระบบน้ำไปนะครับจ่ายระบบน้ำแต่ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ เพราะว่า น้องแตง เป่าขนาดนี้นะครับ ขนาดไหนไปดูกันครับ น้องแตงกวาออกแล้วครับผมนี่ครับที่ใส่2เม็ดก็ ออก2เม็ดนะฮะ นี้เป็นหญ้านะฮะต้องถอนออกนะครับ <coughs> ก็ถ้ามีวัชพืชมีหญ้าก็ต้องถอนออกเรามาดูว่าที่เราหยอด2เม็ด2เม็ดนะครับ ในช่วง3วัน นะครับ เป็นยังไงบ้างออก2เม็ดครับ 100% ผ่านครับผม อ้าวนี้ออกแค่1เม็ดนะครับ อยู่ไหนอีกเม็ดหนึ่งเนาะอันนี้เป็นหญ้านะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอเขาก่อน เม็ดหนึ่งอันนี้ออก2เม็ดนะครับ นี่นะครับ ปัญหาเจอเลยครับผม อย่างแรกครับมาแล้วครับ อาจจะ มีกลางใบเลยครับ นี่เจ้าหนอนตัวเล็กมาเลยครับมา รับเลยครับตั้งแต่เกิดวันแรกครับ นี่โอ้โห มีงานให้เราทำอีกแล้วครับให้เกษตรกล้วยต้องแก้ครับ เนี่ยครับ มีหนอนครับนี่ฮะตรงนี้หลบแล้ว ซ่อนเลยซ่อนเนี่ย ร่วงมาแล้วครับนี่ฮะ ก็นี่จะเป็นปัญหานะครับสำหรับ แตงกวาเล็กนะครับ ปัญหาแรกก็คือนะฮะนี่เจอปัญหาเลยนะครับจากที่เกิดมาแล้วเนี่ยแค่1วันนะครับผม เราก็ต้องมาเช็คดูครับว่าปัญหาแรกคือตัวหนอนอย่างนี้ครับตัวเล็กๆอย่างนี้ฮะ นะฮะมากัดกินใบของน้องแตงเราก็เสียหายได้ครับ เราต้องรีบป้องกันและกำจัดเลยครับอันนี้ก็ออกมาต้นเดียวนะครับ สาเหตุจากอะไรถึงออกต้นเดียวเดี๋ยวมาดูกัน หรือว่ายังไม่ออกกบดิน หนาไปไหมหรือว่ายังไงเอ่ยนะครับ หรือเม็ดแตงถูกขโมยไปแล้ว นะเรามาดูกันนะ ต้นนี้ก็ออก กี่ใบกี่ต้นเนี่ยเป็นแวบๆนี้ก็ออกต้นเดียวเช่นกันครับ หยอดไป2 เม็ดนะครับหยอดไป2 เม็ด ทำไมครับต้อง แกะดูครับอ๋อออกกำลังออกครับนี่ครับ แตกรากเล็กๆนี่ขาวๆอยู่ตรงนี้นะฮะออกอยู่นะฮะ ก็ออก2เหมือนกันครับ 100% เดี๋ยวต้องรออีกวันหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะครบ2ต้นแบบ ทุกอันไหมนะครับ พอบางอันก็ งอกมาเขียวละใหญ่ละ นี่ก็ออกมา2 เมตรครับซ้อนกันเลยนะครับ2 เมตรซ้อนกันเลยนะครับ พร้อมกับหญ้านะครับนี่นะครับก็ถือว่า 90% ละนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่านะครับ น้องแตงกวาเนี่ยออกมาเพิ่งออกจาก เม็ดมีร่องรอยของการ อันนี้มีร่องรอยของการ คุ้ยเขี่ยน่าจะเป็นพวกมดหรือจิ้งหรีดนะครับตรงนี้ดินมีร่องรอยการคุ้ยเขี่ยอยู่ นะฮะแล้วก็มาดูกันว่า รอยคุ้ยเขี่ยดิน ขุยมะพร้าวเนี่ย มาจาก มด หรือว่าเจ้าจิ้งหรีดนะครับนี่ฮะตรงนี้ก็มีรอยคุ้ยเขี่ยนะฮะ กลัวว่าจะมากัดมากินนะฮะ แตงเรานะฮะ ถ้าโตมาอย่างนี้ก็ หมดห่วงนะครับผมอันนี้เอาเรามาติดตามนะครับผม ตอนนี้นะครับรู้ ต้องมา happy birthday กันครับวันเกิดนะครับวันนี้ วันเกิดที่เขามาเห็นลืมตาดูโลกนะครับ ในเป็นวันแรกเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ 90% แล้วกันนะฮะที่ออกแล้วนะครับ ที่ออกแล้วนะครับนี่ก็เป็นแบบแปลงด้านหลัง เนี่ย ก็ ถือว่าพอใจครับผม ต้องดูวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสำหรับที่ยังไม่โผล่ออกมานะครับอันนี้ก็เป็นนะฮะโดยรวมนะฮะแปลงโดยรวมของการปลูกแตง ที่ในแปลงเก่านะครับ ก็หญ้าตอนนี้ก็เตียนหมดแล้วนะทำความสะอาด เพราะว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับผมก็คือการเตรียมแปลงเนี่ยครับต้องแปลงต้องสะอาดนะครับแล้วก็ มี FC ถามเมื่อวานนะครับว่า เถา เก่านี่ทำยังไงนะครับถ้า สะดวกก็แกะแต่เกษตรก็ไม่สะดวกครับเกษตรกล้วยๆจะพ่นนะครับ ยา กำจัด ควบคุมการฟักตัวของไข่ยาฆ่าแมลงนะครับฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยแล้วก็ ยาเชื้อรานะกันเชื้อราพ่นนะฮะ ที่เถาแตงเก่าเนี่ย นะครับพ่นไปนะครับผมมันพ่น3รอบเลยนะครับ เราก็มาเช็คดูกันครับว่า น้องแตงที่เกิดใหม่ครับมีปัญหาอะไรนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วในแต่ละวันควรจะทำยังไงนะครับในแต่ละวันนะครับเกษตรก็แนะนำเลยครับอย่างแรกเรามาดูนะครับเมื่อน้องแตงกวาโผล่ออกจากดินแบบนี้ครับมาดูใต้ครับใต้พิภพใต้ดินครับนี่ฮะ นี่ว่ามีความชื้นพอไหมอันนี้เพิ่งให้น้ำไปเมื่อเช้าครับ5 นาทีครับ หลังจากที่เราให้น้ำไปนะครับ เรามาดูความชื้น อย่าเอาแฉะมากหรือชื้นมากนะครับจะทำให้เกิดรากเน่าโคนเน่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญครับเพราะว่าน้องแตงกวาค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ให้น้อยก็ไม่ดีให้มากเยอะก็จะแฉะนะครับมาสังเกตว่าเราให้ไปเมื่อเช้าเนี่ย ความชื้นของดินเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ความชื้นของดินก็ถือว่าโอเคครับ ชุ่มนะครับชุ่มแต่ไม่แฉะนะครับ บี้ได้นะครับถ้าแฉะนี่จะบีบออกมาเป็นน้ำเลยนะนี่จะ ไม่แฉะนะครับ แล้วเราจะให้2 ครั้งครับช่วงเช้านะครับเราก็มาเปิดดูพลาสติกคลุมดินว่าความชื้นพอหรือยังนะครับพอไหมแต่ช่วงเย็นก็ประมาณช่วงแดดร่มลมตกแล้วครับประมาณ 4 โมงเย็นครับเพราะว่าช่วงวันร้อนมากครับก็ค่อยมาให้อีกทีนึงก็ประมาณเดิมโดยการสำรวจ ใต้พลาสติกคลุมดินเช่นกันครับ ช่วงนี้เราก็ยังไม่ให้มากครับเพราะว่าน้องแตง ยังไม่โตนะครับ กลัวจะเกิดรากเน่าโคนเน่าได้นะครับผม มีหลุมไม่เกิดนะฮะก็มีครับ เพราะอะไรไม่เกิดเราก็ต้องมา คุยเคลียร์กันดู โดนขโมยเม็ดไหมหรือว่าหยอดลืมหยอดอ๋อเกิดแล้วครับ ขาวๆเนี่ยโอเคไม่กวนเขาละนะเดี๋ยวเขาถึงเวลาเขาก็ออกเองนะครับไม่กวนละนี่ ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ หรืออาจจะเลื่อนไปสัก1 วันนะครับผม เรื่องแรกที่การดูแลเมื่อกี้ก็คือเรื่องระบบน้ำครับผมการให้ระบบน้ำนะครับมาดูกันเลยครับ ก็คือใช้ระบบน้ำหยด ปล่อยมานะครับ ท่อเมนนะครับผ่าน หัววาล์วนะฮะหัววาล์วเกษตรก็จะปิดไว้นะครับผมเนื่องจากแปลงนี้เราจะใช้ แปลงร่วมกับถั่วฝักยาวนะปิดไว้นะครับพอตอนที่เราเปิดน้ำเราค่อยมาเปิดครับเปิดให้สุดเลยนะปล่อยให้มีความชื้นนะพอเหมาะพอดีนะครับแล้วก็เห็นเศษวัชพืชนะฮะแล้วก็ควรจะถอนนะครับเช่นมาหยิบมาจับออกนะครับเพราะว่าช่วงเล็กๆเนี่ย ปัญหาของวัชพืชจะ ถ้าเราหยิบตอนเล็กก็จะดีครับผมว่ารากเขายังไม่ยาว ไม่ไปรบกวนรากของน้องแตงกวานะครับผม หนึ่งนะครับเรื่องน้ำนะครับที่เราให้ส่วนปุ๋ยนะครับวันนี้เป็นวันที่3ยังไม่ให้นะครับเกษตรก็ยังไม่ให้ปุ๋ยนะครับ กับปุ๋ยนะครับจะให้วันที่7เนาะ วันที่7นะตั้งแต่ที่เราปลูกนะวันที่7เนาะก็อีก4วันนะฮะเกษตรกล้วยๆถึงจะให้ปุ๋ย ทางน้ำได้ก็คือ วันแรกเลยครับเกษตรกล้วยจะให้ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียละลายน้ำผสมทางน้ำ แล้วปล่อยมาทางน้ำหยดนะครับให้ ตรงนี้5ร่องหรือประมาณ1งานเนี่ยครับเกษตรก็จะให้ประมาณครึ่งกิโลนะฮะครึ่งกิโลนะครับ ในการผสมแล้วก็ปล่อยมากับน้ำได้เลยอย่างเดียวก่อนในวันที่7เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับนี่พูดถึงระบบน้ำ แล้ว ดูแลอย่างที่2ครับเมื่อกี้เราเห็นหนอนใช่ไหมครับ เย็นนี้เกษตรก็ต้องไปนะครับ ผสม ยานะครับ ไล่หนอน ไล่พวกเต่าแตงนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องมาดูครับว่า ศัตรูพืชของ แตงกวานั้นมีอะไรบ้างก็พวกแรกก็เป็นมดเป็นหนอนเป็นเต่าแตงนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้ครับ เราก็ต้องมาใช้ยาพวกนี้นะมันบินมาเลยครับ นี่นะเต่าแตงเป็นลักษณะแบบไหนบินไปแล้ว นะเราจะเห็นแต่ว่าตอนนี้มีตัว รบกวนมานะฮะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับจับอยู่ปลายใบนี่ครับ เป็นตัวเหมือนยุง ตัวดำๆครับเป็นแมลงครับ แต่มาแทะกินใบสังเกตว่าปลายใบนี้จะแหว่งเลยนะ นี่นะครับแล้วก็ว่าตอนนี้แมลงก็เริ่มมาแล้วครับเพราะว่าน้องแตงครับค่อนข้างจะอ่อน ผิวเปราะบาง เนื้อหอมเนื้อหวานนะครับ ศัตรูพืชไอ้เจ้าพวกมดแมลงนี่ก็ ชอบจังนะครับก็ ต้องกำจัดหรือไล่เขานะครับก่อนที่มันจะเกิดความเสียหาย ได้ นะช่วงต่อไปนะครับผม ก็วันนี้เราก็มาสำรวจช่วงเช้าละเราก็เย็นนี้เราต้องเตรียมการโดยการ พ่น ยา ไล่ขับไล่ ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมไปด้วยนะครับยา ฆ่าหนอนไล่หนอนไล่แมลงเนี่ยผสมไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้ประมาณ น้ำประมาณ10ลิตรก็เหลือเฟือนะครับผมใช้น้ำประมาณแค่10ลิตรนะครับอัตราส่วนยาเราดูในฉลาก ของยาที่เราใช้ นะครับผม นี่แหละครับก็ วันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มแรกนะฮะเริ่มต้นช่วงต้นๆของการปลูกแตงก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็มันมาสำรวจดูแปลงแตงของเรานะครับว่า จะมีอะไรว่ามีศัตรูพืชไหมนะครับเราจะควรให้น้ำแบบไหนแล้วการให้ปุ๋ยเดี๋ยวติดตามเกษตรกล้วยมาเกษตรกล้วยก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบอย่างละเอียดนะครับ วันนี้นะครับช่วง แตงอายุ3วันก็ ถือว่าสำเร็จตามความประสงค์ของเกษตรกล้วยนะครับแล้วมาติดตามเกษตรกล้วยนะครับแล้ว เจอซีรีส์ แตงกวาที่เกษตรกล้วยปลูก วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันในช่วงต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆของการปลูกแตงกวา